สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิป combo ความสามารถโหดโปรดระวังนะครับใครเจอนี่ตัดสินใจรีหนีได้เลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าด้วย patch นี้เนี่ยการใช้ทาง combo นะครับค่อนข้างจะใช้ดีนะครับ Ranger นะครับที่เป็นประเภทตัวป่วนอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเรียกได้ว่าใช้งานได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ระวัง bot ให้เป็นอย่างดีนะครับบางทีเกียร์อาจจะไม่โหด แต่เป็นทาง combo ที่โหดนะถ้าเจอ bot โหดเนี่ยผมว่าก็น่ากลัวอยู่นะครับซึ่งวันนี้มาแนะนำ combo นี้กันนะครับก่อนอื่นขอโปรโมทร้านเติมเกมวันนี้ก่อน เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเพิ่ม rate นะครับ Ranger กับเกียร์เกียร์นี่จะเป็นในส่วนของเกียร์กบ8ดาวตกแต่งก็น่าสนใจนะแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับมารุช็อปราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มครับเจ้านี้ไว้ใจได้แน่นอนนะร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับคนติดตามกว่า 160,000 คนนะครับแต่ว่าสอบถามเรื่องของคิวนิดนึงบางช่วงคิวอาจจะเยอะนะครับเพราะว่าเจ้านี้นะครับในเกม Ranger เติมถูกมีแค่ iOS นะถ้าเกิดจะเติมถูกนะครับก็ต้องหา iPhone iPad มาเปิดกาชากดรับ ruby กันเอานะครับแล้วก็มีรับเติมเกมอื่นๆด้วยนะครับถือว่าเป็นเจ้าใหญ่นะฉะนั้นเนี่ยใครเติมเรียบร้อยฝากบวกหนึ่งที่เพจกันนิดนึงเดี๋ยวแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับมารุช็อปราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้ม ใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะจะเปิดเลยหรือจะเดือนหน้าก็ได้นะเพราะว่าโคโรโบก็จอดจะมาแล้วนะครับ โอเคครับ combo วันนี้ที่แนะนำเป็น2 combo ที่เข้ากันนะครับคือ2คู่ combo เนี่ยที่เข้ากันดีที่สุดอันนี้คือบอกก่อนนะว่าเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องเป็น combo ที่เปิดได้นะถ้าเกิดเป็น ID ที่อาจจะไม่ได้เติมนะครับหรือว่าเติมน้อยก็เรียกได้ว่าอาจจะเลือก combo ไม่ได้ก็เรียกได้ว่าใช้ combo กระจัดกระจายก็ได้นะแต่ถ้าเลือกได้นะครับตอนนี้นะครับนะครับ combo ที่แนะนำเลยนะก็คือเพิ่มแร่ 1,000 กับ combo แร่หนืดเรียกได้ว่าแร่หนืดคือ buff อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ combo เพิ่มแร่ 1,000 เนี่ยคือบางคนเจอเนี่ยอาจจะแดงเถือกทั้งกระดานเลยครับเรียกได้ว่าค่อนข้างจะโหดส่วนอีกหนึ่ง combo เดี๋ยวไว้ทำอีกคลิปหนึ่งนะก็คือหยุด5วินาทีกับตัวหนืดก็ยังถือว่ายังใช้ได้คือแม้ว่าทางนั้นจะโดน nerf ไปแต่เดี๋ยวมันก็วนไปวนมานะแต่ว่านะตอนนี้เรียกได้ว่าเพิ่มแร่ 1,000 กับแร่หนืดค่อนข้างจะโหดเลยทีเดียวนะครับอย่าง ID 3ของผมนะครับ ก็จับ Ranger มาใช้บากิ9ดาว max ยังไงก็ใช้นะบากิจะเป็นเพิ่มแร่ 1,000 อันนี้ต้องเน้นนะว่าขอเป็นเพิ่มแร่ 1,000 ก็คือศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้น2แล้วก็ถ้าเกิดเป็นศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นธรรมดาจะเป็นเพิ่มแร่แค่300อันนี้จะเพิ่มเป็น 1,000 จะโหดกว่านะครับส่วนชินจังนี่ผมก็ยังใช้อยู่นะครับแล้วก็โทวะก็ยังใช้เช่นเดียวกันเรียกได้ว่าเป็น combo 3ตัวนะครับ ถามว่าควรจะต้องใช้กี่ตัวนะครับถ้าเป็นตัว max ผมว่า2ตัวก็โอเคอยู่แต่ว่าถ้าบางลีกนะบางลีกเนี่ยจริงๆเนี่ยใช้ตัวเดียวเนี่ยแล้วอีกฝั่งหนึ่งอาจจะ แร่จะไม่ได้ลดเยอะๆลีกอาจจะยังไม่สูงเนี่ยบางทีเจอตัวเดียวแค่ hyper max ก็ตึงแล้วนะ ก็ตึงแล้วนะครับอาจจะแบบว่าโหดได้อยู่เหมือนกันนะส่วนนะครับทาง combo อีกหนึ่ง combo นะครับก็เป็นตัวของเบลล็อกนี่เบลล็อกเป็นแร่หนืดยิ่งผมได้ความสามารถ9ดาวเป็นร่างโคลนด้วยมันก็จะเสริมแร่หนืดให้ติดดีไปอีกนะส่วนตัวนี้นี่อัศวินแสงนะครับบนทัพตั้งนานก็มีใช้กันเยอะนะเพราะว่าก็เป็น combo แร่หนืดและก็ตัวใหม่ด้วยไงแต่ว่าผมยังไม่ได้ใน ID นี้นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เพิ่ม rate เดี๋ยวเปิดนะครับก็อยากได้นะในตัวของเจ้าบราวยมทูตครับส่วนตัวนี้ อยากจะเคกกระบาลตัวเองอยู่เหมือนกันแต่ว่าต้องเคกกระบาลผู้พัฒนาก่อนนะครับเพราะว่าก็เป็นเรื่องที่ผม feedback ไปเป็นปีครับว่าแบบเฮ้ยขอมาโดยตลอดแต่ก็ยังไม่สำเร็จสักทีนึงนะ คือเดิมเนี่ยผมได้เป็น ต้านการต้านทักษะก็คือลบล้างการต้าน skill ของธาตุแสงเรียกได้ว่าก็เจาะแสงด้วยกันนะครับแต่คราวนี้ผมต้องการ combo อยากจะเปลี่ยนมาเป็นขัดขวางการผลิตแร่ธาตุก็คือแร่หนืดนะครับผมมีตั๋ว reset อยู่2อันนะ reset ไป reset มาตกฟื้นฟูแร่ธาตุเลยเดี๋ยวทำภารกิจของเดือนนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวรีอีกจริงๆเนี่ยตัวเนี้ยได้หมดเลยนะ3อย่างนะครับแต่ว่าอย่าได้อันนี้ก็พอนะของผมเดี๋ยวขอเปลี่ยนนะถ้าเกิดได้เป็นอันนี้ก็จะเป็น3 combo ID นี้ก็จะโหดแบบเฮ้ยโหดใช้ได้เลยนะครับ ส่วนที่เหลือนะก็เป็น Ranger ที่แบบว่าใช้เฉพาะทางไปหรือว่าตามที่มีนะครับเพราะว่า ID 3ก็เป็นสายฟรีนะ เดี๋ยวให้ลองดูสักทีมหนึ่งนะครับในเกมตั้งรับว่าเฮ้ยความโหดมันคือยังไงนะครับ ความโหดของเพิ่มแร่ 1,000 เนี่ยด้วยความที่ว่า Ranger เดี๋ยวนี้เขาใส่เกียร์ลดแร่กัน2จุดเป็นอย่างน้อยนะครับนี่แต่ว่าเพิ่ม 1,000 เนี่ยมันกลายเป็นว่า Ranger นะครับแร่มันจะเยอะทันทีเลยนะครับแล้วก็ความโหดของความสามารถอันนี้คือถ้าเราไม่ได้กดปล่อยตัวอันนี้ต้องบอกก่อนนะอันนี้จะมีคนถามมาเยอะในเรื่องของ วิดีโอ replay ว่าแบบเฮ้ยพี่ทำไมเขาไม่ปล่อยตัวกันทั้งที่แร่มันวิ่งเต็มตรงเนี้ยเราดูจาก replay ไม่ได้ bug replay มันเป็นตลอดนะครับก็คือเราอาจจะเห็นแร่ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาขึ้นเต็มตลอดแต่แบบเฮ้ยทำไมเขาไม่ยอมปล่อยตัว จริงๆมันดูไม่ได้มันจะเป็น bug replay ในตอนที่เขาเล่นจริงเนี่ยเขาอาจจะไม่มีแร่ปล่อยตัวเลยก็ได้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าแบบไอตัวที่โดนเพิ่มแร่ 1,000 เนี่ยมันยังคาอยู่นะครับคือถ้าเกิดเขาไม่ได้กดปล่อยตัวมันจะคาอยู่แบบนั้น นะครับ คือต่อให้เราฆ่าศัตรูตายมันจะไม่เหมือน อย่างแบบอาจจะสมมติหยุด5วินาทีอย่างเงี้ยหยุด5วินาทีนะครับเราไม่ต้องปล่อยตัว5วินาทีเดี๋ยวมันก็หายนะครับตัวหนืดแร่หนืดถ้าเราฆ่าศัตรูมันก็ปลดล็อกความสามารถได้นะครับแต่ว่าไอ้เพิ่มแร่ 1,000 เนี่ย มันจะคา Ranger ไปอยู่อย่างนั้นเลยจนกว่าเราจะมีแร่มาปล่อยตัวอันนี้คร่าวๆนะอาจจะไม่ติดแดงเถือกนะแต่บางคนอาจจะโชคร้ายนะไปเจอแดงเถือกขึ้นมานี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงแล้วกัน ว่าแบบคือความโหดอ่ะ ผมเชื่อว่าทีมของแต่ละคนเนี่ยอาจจะมี Ranger ตัวแบกสักประมาณ 2-3 ตัว แล้วถ้าไอ้ 2-3 ตัวนั้นเนี่ยมันโดนยิงเพิ่มแร่ 1,000 ไปพอดี นะครับอันนี้ก็คือเรียกได้ว่าซวยไปนะเราจำเป็นจะต้องปล่อยไอ้ตัวนั้นออกมาแล้วประกอบกับ combo แร่หนืดด้วยนะครับอันนี้อย่างที่บอกนะอย่าไปดู replay นะครับ replay เนี่ยบางทีมันมี bug แล้วก็แสดงผลไม่ได้ตรงตามความจริงเหมือนกับตอนที่เขาเล่นนะครับเราจะเห็นแร่วิ่งเต็มตลอดเวลาแต่เฮ้ยทำไมเขาไม่ปล่อย Ranger เลย เพราะว่าแร่ความเป็นจริงที่เขาเล่นอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับแล้วดูนะครับ ดาวินชีก๊อปปี้ตัวตึงครับนี่ครับดูไปโดนเข้าไปนี่โดนเข้าไปนะครับ ครับบาวยมทูตมาก็โดนเหมือนกันช่วยไม่ไหวนะ รวมกับ Ranger ของทีมผมด้วยนะครับที่ก็ต้องยอมรับว่าเปิดด้วยตัวดีๆครับ ID มันก็เลย ค่อนข้างจะแข็งแกร่งแต่ว่าทาง combo นะผมว่าค่อนข้างจะสำคัญนะครับ เดี๋ยวผมลองไปทดสอบกับ ID ของตัวผมเองดูบ้าง เดี๋ยวลองไปตีกับ ID เดี๋ยวไปไล่ดูผม login ไปบ้างไหมเนี่ย ไม่มีเลยสัก ID หนึ่ง เดี๋ยวขอลองตีสัก2ทีมครับที่ผมเนี่ย login มา ล่าสุดนะครับ มี TK ตัวจริงด้วย ของผม TK ตัวปลอมนะ โอเค ID 6เดี๋ยวผมไปตีกับ ID 6นะครับ ID 6ก็มี บากินะครับ9ดาวแม็กแบบนี้ก็จะโดนเพิ่มได้ 1,000 กัน ตึงอยู่เหมือนกันนะ มีบากินะครับมีตัวใหม่มีไอตัวใหม่อยู่นะครับเจ้า สลี่มือนะครับID นี้จะเป็น combo อยู่2ตัวเดี๋ยวลองดูนะครับเริ่มเกมมานะครับนับไปประมาณ10วินาทีนะเดี๋ยวพอมันติดมันจะเริ่มติดนี่ติดไปแล้ว1ที ไปติดตัวซ้ายสุดด้วยนะครับอันนี้ยิงไปแล้วครับทีละ 1,000 นะนี่ยิงไปแล้วครับID 3ดูดิ ID 3จะสู้ ID 6ไม่ได้เอานะครับ ผมจะไม่อัดนะจะใช้ดูนะครับว่าเนี่ยดูนะครับว่าถ้าเราไม่ปล่อยตัวมันยิงมาเรื่อยๆครับฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นนะเราต้องใส่เกียร์ลดแร่ให้เยอะๆเอาไว้ก่อนเพื่อป้องกันการโดนเพิ่มแร่ 1,000 นะครับ นี่ครับคือแค่นี้ ID 3ผมแพ้เลยID 6จากวิ่งมานะก็ปรับเกียร์เข้าสู่สภาพเดิมแล้ว โอ้โหไม่ไหวครับ ทั้งที่จริงๆนะผมมองว่า ID 3ของผมเนี่ยโหดกว่า ID 6นะแต่ว่าเนี่ยดูครับเรื่องของบอทก็ ต้องมีวนๆกันไปนะบอทนะครับก็จะมีวนนะครับโหดๆกากๆวนๆกันไปนะครับเดี๋ยวลองตีกับอีกทีมนึงดู ตีกับ ID 7เมื่อกี้6กับ7 login มาพร้อมๆกันเลยครับ7น่าจะมี combo อยู่3ตัวนะเมื่อกี้เห็นนะ ว่าแบบว่าโหโดนเพิ่มแร่ไป 1,000 นิดเดียวเองครับคือโดนแค่นิดเดียวก็ไม่ไหวแล้ว อ่ะลองดู ID 7บ้างนะครับ ID 7นะน่าจะเป็นชินจังใช่ไหม ชินจังโอลิเวอร์แล้วก็ตัวไหวพริบตัวใหม่เอ้ยโอ้โหมันปล่อยมาที2ตัวเลยว่ะ มาดูครับนับเริ่มเกมไป10วินาทีมาถึงจะเริ่มติดนะครับอันนี้คือนับเฉพาะเริ่มเกมนะแต่ว่าเกม ตัวป้องกันของ ID 7ยังสู้ ID 3ไม่ได้นะครับเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวผมจะลองปล่อยดูนะครับว่าศัตรูปล่อยออกมา อันนี้โดนครับโดนเพิ่มแร่ 1,000 ตึงอยู่ครับ ตึงอยู่ครับผมเห็นมีบางคนบอกว่าพี่ผมเจอโอลิเวอร์โหดมาก คือบางทีมันติดบางช่วงมันติดดีไงมันเป็นจริงๆมันเป็นความสามารถที่ติดค่อนข้างจะดีนะ แต่ว่ามันก็มีช่วง bot นะครับที่แบบว่าเฮ้ยติดโหดเป็นพิเศษนะครับ อะไรอย่างที่บอกนะว่าถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ย combo ที่มันเข้ากันก็คือเพิ่มแร่ 1,000 นะครับกับแร่หนืดอาจจะดูเข้ากันที่สุด อันนี้โอเคสู้กับ ID 7พอได้เพราะว่า Ranger เราเหนือกว่านะครับคือทั้งหมดทั้งมวลนะ ถ้า Ranger เหนือกว่านะครับสบายใจกว่ายิ่งเกียร์เหนือกว่าอย่างน้อยก็ยังดีนะคือบางคนบอกว่าโหพี่ผมเกียร์7ดาว8ดาวนะครับมีโดนแน่นอนเนี่ยไปเจอศัตรูที่แบบเกียร์ธรรมดาทำไมแพ้นะครับก็ต้องดูด้วยว่า combo นะครับหมายว่าเขาใช้ combo อะไรอยู่นะครับแล้วก็ เรื่องของ Ranger ชนะทางกันเนี่ยมันก็มีผลนะแล้วก็ bot มันก็จะวนๆไปนะครับ อ่ะ ตัวนะครับที่ มีนะครับเพิ่มได้ 1,000นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับใน สมุดสะสมนะครับแล้วเราก็ฟิลเตอร์หาที่ความสามารถครับศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นต้องดูนะถ้าเป็น อันนี้ครับศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นมันจะเป็นเพิ่ม300ซึ่งมันก็ไม่โหดเท่าไหร่เพราะว่าเราใส่เกียร์ลดแร่1จุดเนี่ยมันก็ support และ300นี่ถือว่าสบายๆอยู่ก็จะเน้นไปที่ 1,000 ครับก็จะมีชินจัง ผมยังใช้อยู่นะครับฮิมาวริจริงๆก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะครับ Ranger จะบางหน่อยแต่ว่าเขาเป็นตัวของ ใบนะใบทะลุลำนำยังใช้ได้ครับแล้วก็ buff ก็ยังถือว่าเป็น buff ที่ดีนะครับนะครับก็ลองดูนะถ้าปั้น max ย้อนหลังต้องคิดดีๆก่อนนะครับว่าแบบต้องการตัวอะไรเป็นพิเศษกบมีพอไหมเป้าหมายอนาคตโคโรโบก็รออยู่นะแล้วก็รอบของ ยาชาฮิเมะนะครับนี่ตัวของโทวะครับก็เพิ่มได้ 1,000 นะครับแล้วก็ตัวของเซตโช เซซึนะเซซึนะนะครับก็เพิ่มได้ 1,000 นะบักกิแน่นอนยังใช้ดีอยู่นะครับตัว reset ตัวป่วนนะครับ โดน nerf ไปบ้างแต่ยังใช้ได้ครับแล้วก็โอลิเวอร์ นี่นะครับแล้วก็ โคโรโบนะครับสลาม2แม้ว่าคนจะบ่นนะแต่ว่าเขาก็ยังมี combo ที่สามารถนำมาใช้ได้ผมก็ยังมองว่าเนี่ยตัวเดียโบนะครับนะครับแล้วก็ตัวของ ริมรุนะครับก็อย่างที่บอกว่าเราก็แบบไม่ต้องเน้นทั้งทีมอ่ะเราก็ต้องเน้นตัวอื่นๆด้วยไอตัวคู่นี้อาจจะเน้นมา combo อันนี้อีกคู่นี้มา combo นี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ combo มันจะเน้นเป็นคู่ส่วนตัวใหม่ก็เหมือนกันนะเพิ่มได้ 1,000 เดี๋ยวค่อยรีวิวนะครับเดี๋ยวมีรีวิวย้อนหลังแน่นอนครับหลังจากที่เสานรกออกไปแล้วส่วนตัวนี้มันเพิ่มได้แค่300นะครับเดี๋ยวผมลองดูทีมบนตำนานนิดนึงครับว่าเขาจัดการยังไงคืออย่างที่บอกว่าต่อให้แบบเป็นทีม top ตำนานเนี่ย combo ก็จะเริ่มหลากหลายอยู่เหมือนกันนะครับนี่อย่างนี้นะนี่ก็จะเป็นแร่หนืดนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นแร่หนืดแต่ว่าเพิ่มแร่ 1,000 ID นี้ยังไม่ได้ใช้นะครับในเกมป้องกันนะ นะครับก็จะเป็นหยุด5วินาทีนะครับเดี๋ยวลองดูกันสัก 5-6 ทีมนะครับ เพิ่มแร่ 1,000 ID นี้ไม่ได้ใช้นะครับบน top ตำนานก็ยังถือว่ายังใช้ในทิศทางเดิมๆอยู่วนไปวนมาครับเดี๋ยวลองดูว่าจะมีคนที่เขาใช้เป็น combo เพิ่มแร่ 1,000 บ้างไหมบน top อาจจะเห็นยากหน่อยเพราะว่า พื้นฐานนะครับเขาจะเน้นตัว skill Ranger นะครับเดี๋ยวลองดูสัก5คนนะ นี่ครับตอนนี้ครับคือเนี่ย แร่หนืดจะเจอเยอะมากซึ่งเป็นทาง combo ที่ยัง buff อยู่นะครับ นี่มีอะไรอีกโอ้โหนี่ครับ4ตัวนะเขาที่จะเป็น แร่หนืดนะครับคือแม้ว่าบน top เนี่ยต่อให้ทีมเขาลดแร่กันเยอะมาก 2.3 จุดนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าพอมันหนืดสุดๆอ่ะเพราะว่าตัวเขา max นะ9ดาว max ปล่อยตัวไวนะครับ อย่างคุณวัดก็เหมือนกันนะครับนี่นะครับก็แร่หนืด1ตัว2ตัวนะครับ นี่3ตัว4ตัวเหมือนกันเลย นี่เห็นไหม นะครับนี่ตัวใหม่นะ คือการใช้งานก็อาจจะมีเรื่องของความเปราะบางอยู่นะครับเดี๋ยวลองเล่นเป็นทีมดูดีกว่า นี่เจอนะครับเพิ่มแร่ ตัวเดียวแบบนี้น่าจะ สู้ได้ครับเดี๋ยวลองดูนะ คือในเกมเล่นเองก็ติดนะครับไม่ใช่ไม่ติดนะเพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นศัตรูไงว่าศัตรูมันโดนอะไร นะครับดู replay ก็ดูไม่ได้เพราะว่าเราจะดูได้แค่ฝั่งเราฝั่งเดียวนะครับ เราก็จะประเมินดูนะครับว่าเมื่อศัตรูโดนไปเยอะนะครับ เขาก็จะปล่อยตัวไม่ได้ครับ อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมต้องรอนะตัวไก่ทองผมเนี่ยถ้าไก่ทองผมได้ combo แร่หนืดมาอีกนะในความสามารถ9ดาวนะครับโอ้ก็จะยิ่งโหดเลยนะครับมีผลด้วยนะเกมเล่นเองเกมตั้งรับมีผลหมดนะครับแต่ว่าเกมตั้งรับเราจะดูได้ชัดเจนนะครับแต่ว่าเกมเล่นเองมันมองไม่เห็นครับ ก็อย่างที่บอกว่าได้แค่ดูว่าเฮ้ยมันจะต้องทำให้ศัตรูเนี่ยเขาปล่อยตัวได้ลดน้อยลงยกเว้นแต่ว่านะครับ Ranger เราโดนตีแตกเดินไปหมดเลยเราก็จะโยนแร่ไปให้เขาเขาก็จะมีแร่ไปปล่อยตัวนะ ฉะนั้นก็จะเป็นประมาณนี้โดยหลักการครับ เราไม่อัดป้อมเดี๋ยวลองดูครับว่าเราจะ ตีคาป้อมศัตรูนะครับ Ranger นะครับก็จะเริ่มเงียบๆก่อยๆมานี่เห็นนะไม่ค่อยเห็นมีการปล่อยตัวแล้วเพราะว่าเขาอาจจะโดนครับเพิ่มแร่ 1,000 กับแร่หนืด คือมันเข้ากันเป็นอย่างดีไงเพราะว่าพอแร่หนืดปุ๊บเนี่ยแร่ธาตุศัตรูเขาจะวิ่งช้าลง เป็นสาเหตุนะว่าทำไมผมเรียกว่าแร่หนืดนะครับเพราะว่าแร่ของเขาเนี่ยจะวิ่งช้าลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับในการปล่อยตัวนะครับเหมือนกับแบบเราไม่ได้อัปเกรดวิ่งแร่นะครับแร่มันก็จะวิ่งช้าลงเรื่อยๆหนืดลงเรื่อยๆนะประกอบกับโดนเพิ่มแร่ 1,000 เข้าไปเนี่ยมันก็ไม่รู้จะเอาแร่ที่ไหนมาปล่อย Ranger ครับผลสุดท้ายมันก็ทำให้ศัตรูนะครับ เขาปล่อยตัวลดน้อยลงเรื่อยๆ จนพ่ายแพ้ไปในที่สุดนะแต่ก็อย่างที่บอกนะคือบางทีบอทมันโหดมากๆก็อาจจะสู้ไม่ไหว นะครับ ดีนะผมว่าดีนะครับยังดีกว่าให้บอทคือผมต้องการให้บอทเนี่ยมันวนๆไปแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าแบบเก่งจนน่าเกลียดนะครับหลายคนก็จะบ่นว่าแบบเฮ้ยเก่งน่าเกลียดไปเกิดอะไรขึ้นหาเกียร์ทำซากอะไรล่ะหาเกียร์มาแพ้เกียร์ฟรีเหรอก็ไม่ได้ใช่ไหมนะครับมันก็ต้องแบบว่าดูด้วยว่าแพ้เพราะอะไรแพ้เพราะแบบเฮ้ยทาง combo เขาดีนะต่อให้แบบเกียร์ไม่มีโดนแน่นอนแต่ก็คงไม่ถึงขั้นเกียร์กากแต่ผมบอกไปแล้วนะถ้าใครที่อยู่ลีกไม่สูงอยู่ประมาณลีกทองแบบนี้เราเห็นต่างชาติที่แบบเฮ้ยตัว Ranger เขาดีมากแต่เกียร์เขาเนี่ยเหมือนกดสุ่มใส่เกียร์ เราเห็นจริงๆนะว่าแบบ เฮ้ยใครสอนใส่เกียร์วะ ประมาณแบบเหมือนแบบกดสุ่มเกียร์มั่วๆเข้าไปใส่นะครับแต่ว่าบางทีเราแพ้ได้นะเพราะเนื่องจากว่า Ranger มันเก่งนะครับ Ranger เดิมเนี่ยมันค่อนข้างจะเก่งหรือมันอาจจะเป็นตัวใหม่หรือมันอาจจะชนะทางเราประมาณนี้ นะครับ เราก็อาจจะแพ้ได้ <laughs> ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของบอทนะน่าจะทุกลีกอยู่เหมือนกันแล้วล่ะลีกมันก็บอทสุ่มนะครับเพราะว่าไอดีอื่นผมตอนเนี้ยวันนี้วันพุธใช่ไหมจริงๆวันพุธลีกจะต้องเริ่มเซตตัวแล้วนะครับผมเล่นอยู่แถวลีกทองก็ยังเจอปัญหาบอทโหดอยู่เหมือนกันนะครับแต่เบื้องต้นก็คัดเกียร์ก็ได้นะ นี่สมมตินะครับเราแบบว่าเฮ้ยมั่นใจไหมเจอทีมเนี่ยมีโดนแน่นอนอย่างงี้อันเนี้ยโดนแน่นอน เนี่ยเกียร์ตึงๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดเจอแบบนี้ปุ๊บไม่มั่นใจ รีหนีก็ได้ครับ นะครับเจอ combo เจออะไรตึงๆนิดนึงเนี่ย นะครับอย่างเงี้ยเพิ่มแร่ 1,000 เกียร์โดนแน่นอนกับบากินี่เพิ่มแร่ 1,000 เพิ่มแร่ 1,000 เดี๋ยวผมลองตีทีมนี้ดูนะครับว่าเขาจะสร้างปัญหาให้ผมมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเขามีเพิ่มแร่ 1,000 ถึง3ตัวนะครับ นอกนั้นไม่มีแร่อื่นนะ เดี๋ยวลองดูกันครับแบบจัดเต็มเต็มวัดกันเลยครับ โอเคนะครับ บินมาครับเราก็มีการบินแม็กปั้นไว้ให้ได้ใช้นะ มาครับเริ่มติดแล้วครับของเขาเริ่มติดแล้วนะ3ตัวครับ นี่แต่ว่า Ranger ของผมเนี่ยตัวทำ damage ตึงๆนะดูครับเนี่ยคือเดี๋ยวผมจะลองไม่ปล่อยนะ ว่ามันจะแบบว่าเด้งไปกี่ตัวนะครับ อันนี้มีอยู่ท่าวิธีแถมเข้ามาด้วยนะ แต่ว่าโอเค Ranger เราเหนือกว่าแบบนี้ก็สบายไม่ค่อยเจอผลกระทบมากนัก อันนี้โอเคสบายอยู่นะ เดี๋ยวลองหาแบบตึงๆดูบ้างให้เห็นว่าแบบเฮ้ยมันมีผลนะแต่เราก็มีผลใส่เขาครับเพราะว่าทีมผมก็เป็น combo ด้วยซ่อนเลนไปต่อครับ ซ่อนเลนนี่ได้บอกไปแล้วนะครับว่าซ่อนเลนจะเป็น ถ้าเกมไม่ได้เอาออกก็จะเป็นตลอดกาลไปแล้วมันจะไม่ได้อยู่กับหมุนเวียนนะครับอันนี้แยกส่วนกัน เพราะว่าตอนที่อัปเดตเข้ามานะครับก็ เราก็จะเห็นเลยนะครับว่ามีซ่อนเลนตั้งแต่วันแรกเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยซ่อนเลนก็จะอยู่ตลอดนะครับ เนี่ย ID นี้นะได้บุญจากตัวของทั้งบาวล็อกนะครับแล้วก็ตัวของไกรทองเนี่ยมันก็เลยทำให้เจอศัตรูแล้วแบบว่าเฮ้ยไม่น่ากลัวว่ะ เนี่ยเก็บกวาดได้ก็จบนะครับฉะนั้นเนี่ย Ranger ประเภทตัวโหดๆชนะธาตุเนี่ยก็ยังถือว่าสำคัญครับสำคัญอยู่ เพื่อที่จะป้องกันนะ ไม่ให้เจอพวก combo แบบนี้ครับเพราะวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือฆ่าศัตรูให้ตายไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ทีมนี้นะครับทีมนี้จะเป็น หยุด5วินาทีจะเยอะ เกียร์ ก็ตึงซะด้วยนะ ตึงหมดเลยครับเนี่ยแบบนี้เราก็ควรที่จะหลีกหนีนะครับเพราะว่าถ้าทะลึ่งตีไปโอกาสเดี้ยงก็จะง่ายมากๆแต่เดี๋ยวเราลองดูเราจะใช้ combo ของเราไปสู้กับเขานะครับ เราต้องอย่าแตกนะกลุ่มต้องอย่าแตก ทำอะไรไม่ได้ครับต้องพึ่ง Ranger กับเกียร์ มาลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นโดยแบบยังไม่ต้องรีบใช้ item นะเราจะใช้ Ranger ของเรานะครับ ส่วนในแพ็คนะครับ ไอตัว หุ่นไล่กาผมบอกไปแล้วนะมันก็ยังใช้ดีนะคือเพียงแต่ว่ามันต้องมีตัวรอบข้างที่ดีด้วยนะครับ อันนี้ดูนะไก่ทองอยู่นี่ครับผมชอบมากเลยเนี่ยไอ้นี่นะไก่ทองผมก็ทำ9ดาว max นะครับเกียร์โดนแน่นอนครับข้างล่างข้างหลังสร้างกลุ่มไม่ได้ครับ ได้เปรียบเลยในอย่างนี้นะเกียร์โหดใช่ไหมชนะได้ เจอเกียร์ไม่โหดแพ้เฉยมี <laughs> นะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละลีกแต่ละช่วงแต่ละจังหวะนะ อันนี้เสียดายนะแต่ว่าเราก็ไม่สามารถทำให้เห็นได้ครับว่าศัตรูมันโดนความสามารถอะไรบ้างแต่แล้วเนี่ยนะเราปล่อยตัวไปครับยิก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 ครับเดี๋ยวศัตรูก็ปล่อยออกมาไม่ได้ครับแล้วก็โดนอัดป้อมไปตึงๆอันเนี่ยเดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับว่าศัตรูเขาจะโดนจนแบบว่าถ้าจะปล่อยตัวเพิ่มออกมาไม่ได้ครับนี่เห็นไหมเงียบกริบเลยครับนานๆทีจะปล่อยศัตรูออกมาครับจนกว่าเขาจะตี Ranger เราตายนะครับเขาถึงจะมีแร่มาปล่อยตัวนะครับซึ่งถ้าเกิดเขาฆ่าเราไม่ได้เลย นี่ครับ Ranger ไม่ปล่อยออกมาเลยเห็นไหมเงียบเลยครับสุดท้ายเละครับ ฉะนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งทาง combo ที่ณตอนนี้นะคือณตอนนี้มัน buff อยู่นะครับ ก็เรียกได้ว่า เล่นง่ายขึ้นครับนี่ ID 3ก็สบายหายห่วงเลยครับ อ่ะมาทีมนี้อ่ะตองเกียร์ดูนิดนึงอ่ะไม่มีโดนแน่นอนอ่ะมีโดนตัวนี้คือจริงๆเนี่ยถ้าเป็นผมนะผมเอาอันนี้ให้ไก่ทองดีกว่าเพราะตอนนี้ไก่ทองถือว่าค่อนข้างจะฮอตอ่ะเดี๋ยวดูครับว่า ไอตัวนี้จะใช้ประโยชน์กับผมได้ไหม นะครับสล็อตนะสล็อตถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีนะครับใช้ดีนะเพราะว่า stun ครับตอนนี้คือ meta ทางป่วนจะใช้ค่อนข้างจะดีครับแต่เรามี damage แสงนะเราก็จะไม่กลัวที่ตรงนี้นะครับว่า จะม่วงนะครับ โอ้แล้วดูบอสซีโอผมดูดิบอสซีโอผมไม่ได้ใส่เกียร์โดนแน่นอนนะ ถ้าบอสซีโอผมใส่เกียร์โดนแน่นอนครับบอกเลยนะครับว่าเปลี่ยนเหมาแทบครับเปลี่ยนร่างเหมาแทบแน่นอน อันนี้ต้องอัดป้อมนิดนึงครับเพราะว่า Ranger เขาค่อนข้างจะ โหดเลยครับ นี่ครับกองหน้านะบาวสวินนะ คือที่ไหลเขาแบบยีไม่มี damage ยีนะครับรวมถึงตัวใหม่บาวยมทูตนะที่แบบโอ้โหดูอ่อนดูกระจอกเหลือเกินครับคือมันก็เป็นตัว tank support นะคือไม่ได้ยืนข้างหน้าสุดครับก็ยืน support แล้วก็เป็นตัวที่ใช้ทาง skill แล้วก็อย่างที่บอกครับว่า Ranger แสงมืดของตัวเกมทำอะไรก็ได้เราคาดการณ์ในอนาคตไม่ได้นะอันนี้คือบอกก่อนนะครับว่ามันอาจจะเก่งขึ้นกว่านี้อีกหรืออาจจะแบบเท่าเดิมอันนี้ไม่รู้แต่ว่ายังไงก็เป็นตัวที่เขาต้องการเอามาขายในอนาคตนะเพราะว่ามกราคมอันนี้เน้นย้ำอีกครั้งนะถามกันทุกคลิปเลยนะครับว่าแสงมืดเก่ามันเป็นรอบของมันนะไม่มีรอบที่ จะมาในเร็วๆนี้นะครับเดือนนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ยกเว้นว่าถ้าเกิดมีอะไรพิเศษเราคงไม่มีแล้วล่ะเพราะเดือนหน้า collabo นะคงจะเน้นไปที่ collabo นะครับอ่ะโอเคนี่ combo นะตอนนี้บอกเลยนะครับว่า บางลีกถ้าสมมุติว่าเราทำเป็น hyper max แล้วอ่ะพวกเพิ่มแร่ 1,000 เนี่ย เจอนะครับจะค่อนข้างจะโหดมากนะครับแล้วก็ทางที่ดีนะควรจะมีแร่หนืดไป combo ด้วยและเนี่ยผมมันเป็น Ranger ตัวที่ดีอยู่พอดีเลยนะครับมีอันนี้แหละเนี่ยเดี๋ยวรอเปลี่ยนนะเดี๋ยวรอเปลี่ยนให้ได้เป็นขัดขวางผลิตแร่ธาตุนะครับก็จะเป็น3 combo ที่ค่อนข้างจะโหดเลยนะครับส่วนความสามารถที่เป็นทางเลือกนะเดี๋ยวไว้ค่อยทำเป็นคลิปดีกว่านะครับเพราะว่า ถือว่าเป็นทางเลือกที่แบบเฮ้ยช่วยได้ เยอะช่วยได้จริงอยู่เหมือนกันครับวันนี้มาแนะนำ combo กันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเพิ่ม rate นะใครอยากได้ Ranger ตัวใหม่อยากได้เกียร์นะครับขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับมารู้ชอบราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มครับตอนนี้ไว้ใจได้ 100% ครับมีคนติดตามเพจกว่า 160,000 คนนะราคาจดทะเบียนนะครับแล้วก็รับเติมเกมอื่นด้วยฉะนั้นนะบางทีที่ร้านอาจจะมีคิวเยอะนิดนึงอันนี้ต้องสอบถามไปสักนิดนึงนะเติมถูกในเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับถ้าอยากเติมถูกนะก็ต้องหา iPhone iPad นะมาเปิดกาชากดรับเรนกดรับ ruby กันนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับมารู้ชอบราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มอ่ะพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ